สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะแมวเหมียวแสนสวยนะคะก็มาทำคลิปวิดีโอ วันนี้จะมาทำ เกี่ยวกับการนำเสนอ การใช้อุปกรณ์ที่อยู่ในห้องพักของเรานะคะในการประกอบอาหารนะคะ ก็เพื่อนๆที่ อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไปทำงานในกรุงเทพหรือเพื่อนๆที่ อยู่ กรุงเทพหรืออยู่จังหวัดอื่นแล้วไปทำงานอีกจังหวัดหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะก็จะต้อง เช่าหอพักอยู่แล้วก็หรือว่าเช่า คอนโดเช่าอพาร์ตเมนต์หรือเป็นแฟลตอะไรแบบนี้นะคะก็ ใน ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าหอพักอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นแฟลตเนี่ยบางที่ส่วนมากนะคะก็จะไม่ให้เรามีพวกเตาแก๊สอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างที่ก่อให้เกิด อัคคีภัยหรือว่าไฟไหม้อะไรแบบนี้นะคะก็ เเราก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในห้องที่มันเล็กเล็กบ้างใหญ่บ้างก็คือหมายถึงว่าสามารถที่จะใช้ได้อะไรอย่างนี้นะคะก็ ในการที่ทำอาหารนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็คือถ้าถ้าเราแบบว่าเออไปซื้อกินทุกวันอะไรเงี้ยบางทีมันก็เปลืองนะคะแล้วก็เราก็ต้องเสียค่าเช่าห้องด้วยค่าน้ำค่าไฟและยังแถมไม่ต้องเสียค่าอาหารอีกอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเราทำกินก็จะประหยัดไปนะคะ หรือเอ่อบางคนก็อยู่อยู่ต่างจังหวัดแต่ว่ามาทำงานในกรุงเทพหรือว่าจังหวัดอื่นๆเนี่ยก็อยากจะกินอาหารในอาหารท้องถิ่นของเพื่อนๆนะคะที่เรามาจากท้องถิ่นนั้นๆที่เราเติบโตมานะคะ ก็แต่เกิดบางบางบางอาหารบางอย่างก็หาซื้อไม่ได้นะคะเราก็ต้องทำกินเองนะคะ คือถ้าเราอยากกินจริงๆหรือว่าอาหารบางอย่างก็หลายๆอย่างหรือบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็หาซื้อกินได้แหละแต่มันไม่อร่อยอะไรเงี้ยนะคะก็เราก็อยากจะทำกินให้มันแซ่บๆนัวๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็อุปกรณ์ก็จะมีสี่อย่างนะคะที่แมวเหมียว ได้ ลิสต์รายการออกมานะคะแล้วก็มีให้โชว์มาอยู่สามอย่างนะคะเพราะอีกอย่างหนึ่งนี่ยกไม่ไหวนะคะมันหนักนะคะใหญ่อยู่นะคะ อย่างแรกเลยนะคะพื้นฐานเลยนะคะที่เพื่อนๆจะต้องมีนะคะนี่คือ กระติกน้ำร้อนค่ะเพื่อนๆ กระติกน้ำร้อนเนี่ยก็ราคาก็มีทั้งมีเป็น ในระดับหลักร้อยหลักร้อยนะคะหรือไม่ก็หลักพันนะคะก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์หรือเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็การทำงานก็ หลักการของมันก็คือ เราสามารถที่จะต้มกินต้มน้ำให้เดือดนะคะแล้วก็ ไว้ชงกาแฟชงชาชงโกโก้ชงโอวัลตินอะไรเครื่องดื่มอะไรนะคะที่เป็นผงนะคะ หรือ เราอาจจะถ้าเป็นในแนวทำกับข้าวนะคะ ถ้าอย่างแมวเหมียวนะคะ ก็คือจะยำมาม่านะคะ แมวเหมียวก็จะใช้กระติกน้ำร้อนนี่แหละค่ะลวกมาม่านะคะ แล้วก็พอเส้นมันพองๆแล้วก็เอาขึ้นมานะคะ แล้วก็ไอ้ก็คือเอาขึ้นมาจากถ้วยที่เรากดน้ำเทลงเทใส่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เอามายำนะคะ เอ่อส่วนต่อมาเนี่ยก็คือถ้า เออแม่เหมียวเคยใช้ก็คือต้มไข่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆก็ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะไป เพื่อนๆจะเอาไปดัดแปลงก็ได้นะคะ มันก็ทำมันก็สามารถที่จะบรรเทาชีวิตของเราไปได้ได้ได้อย่างหนึ่งนะคะ อย่างที่สองนะคะก็เพื่อนๆก็คงต้องมีกันแหละค่ะนะคะ ก็คือก็คือก็คืออันนี้คือหม้อหุงข้าวค่ะเพื่อนๆ หม้อหุงข้าวเนี่ยนะคะก็เรานอกจากหุงข้าวแล้วนะคะเราก็ต้มไข่ได้ด้วยนะคะ ก็คือแมวเหมียวใช้วิธีนี้ก็คือก่อนที่จะหุงข้าวนะคะ แมวเหมียวก็จะใช้ เออเราก็คือ <coughs> พอข้าวใส่น้ำใส่แล้วเนี่ยแมวเหมียวก็เอาไข่ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็กดหุงข้าวได้เลยนะคะอันนี้แมวเหมียวใช้เป็นประจำนะคะจะได้ไม่ต้องใช้กระติกน้ำร้อนในการต้มนะคะเออหรืออาจจะไม่ต้องใช้อย่างอื่นในการต้มนะคะมันก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ หม้อหุงข้าวนี้นอกจากต้มไข่ได้แล้วเนี่ยหุงข้าวได้แล้วเนี่ยอย่างต่อมาก็คือ ใช้ทำแมวเหมียวใช้ทำแกงจืด หรือไม่ก็เป็นแกงเผ็ดอะไรที่มันเป็นแกงที่ต้มอะไรนี่นะคะก็ก็ใช้แมวเหมียวก็ใช้ตรงนั้นเหมือนกันนะคะ ในช่วงที่ยังไม่มีอย่างอื่นนะคะ ก็ คือมันก็เป็นอเนกประสงค์ได้อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็อันนี้แมวเหมียวก็ได้ใช้ตัว เอ่ออันนี้ก็คือผ่านไปสองอย่างแล้วนะคะ อย่างที่สามนะคะ อย่างที่สามก็แม่เบียวก็เพิ่งซื้อมานะคะ แล้วก็ เอ่อเพิ่งได้มานั่นเองนะคะ เพราะว่า คือหม้อหุงข้าวเนี่ยอย่างที่บอกก็คือมันก็ต้มได้อย่างเดียวนะคะ แต่มันไม่สามารถที่จะผัดได้นะคะ ผัดผัดก็ได้นะคะ แต่มัน มันต้องคอยคอยมันต้องคอยกด ทุกครั้งนะคะ ก็เลยแม่เหมียวก็เลยซื้ออันนี้มาดีกว่านะคะ อันนี้เป็นกระทะไฟฟ้านะคะ กระทะไฟฟ้า นะคะ ก็แม่เหมียวก็กระทะไฟฟ้าก็เพื่อนๆก็ ก็มีทั้งได้ต้มผัดแกงทอดนะคะ ได้หมดนะคะ ต้มผัดแกงทอดได้หมดก็แล้วแต่ว่า เพื่อนๆจะจะทำกับข้าวเมนูไหนนะคะ แล้วก็ต้มซุกี้นะคะ ก็ได้นะคะ หรือ เออแต่อันนี้ย่างย่างไม่ได้นะคะ ก็มันจะมีกระทะบางรุ่นก็ มันก็มันก็จะย่างได้เหมือนกันนะคะ เอ่ออย่างที่สี่นะคะ ที่แม่เหมียวเพิ่งก็ก็สอยมา แต่ว่าก็ก็นานไม่ไม่นานมากเท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นไมโครเวฟนะคะไมโครเวฟก็ไมโครเวฟเนี่ยก็ใช้ ทำอุ่นกับข้าวได้แล้วเนี่ยจะใช้ จะใช้ต้มน้ำร้อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะจะใช้ เอ่อทำแกงแกงหรือว่าแกงก็ได้เหมือนกันนะคะทำไข่ตุ๋นทำอะไรก็ได้เหมือนกันได้หมดเลยนะคะ แล้วก็หรือแมวเหมียวเนี่ยก็คือด้วยบางทีเนี่ยเราก็แมวเหมียวก็ไม่ได้ความไม่อยากจะใช้กระทะไฟฟ้าอะไรมากนะคะก็ ใช้เวฟเนี่ยเวลาเวลายำมาม่านะคะแมวเหมียวก็จะใช้เวฟนะคะในการที่จะ เอ่อลวกหมูให้สุกหรือไม่ก็ ลวกหมูยอหรือลวกของทะเลอะไรเงี้ยนะโดยที่แมวเหมียวนะคะก็จะใช้ น้ำลงไปในถ้วยกระเบื้องก่อนนะคะแล้วก็ใช้พวก เนื้อสัตว์แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะคะแล้วก็กดเวฟนะคะ ก็ไมโครเวฟเนี่ยมันก็สามารถปรับระดับไฟได้ตามความเหมาะสมนะคะก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะ เออจะใช้คืออาหารชิ้นอาหารประเภทนั้นจะใช้จะใช้นานจะไฟไฟแรงนานเท่าไหร่แล้วก็ใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ นี่แหละค่ะก็คือชีวิตของคนที่อยู่หอพักนะคะก็ก็ต้องใช้แบบนี้นะคะ คือ เอ่อ แม่เหมียวเชื่อว่าสิ่งที่เป็นพื้นฐานเลยก็น่าจะมีก็จะมีสี่อย่างนี้นะคะแต่บางคนก็อาจจะมีจากอาจจะมีอาจจะเป็นเตาไฟฟ้านะคะหรือว่าเป็นหม้อหม้อทอดไร้น้ำมันอันนี้แม่เหมียวก็ยังไม่มีมานะคะก็ก็เลยไม่ไม่ได้พูดถึงตรงนี้นะคะก็ เดี๋ยว ก็คือ เออ <clears throat> ก็คืออย่างที่บอกนะคะก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นกระติกน้ำร้อนหรือหม้อไฟฟ้าหม้อหุงข้าวไฟฟ้าหรือกระทะไฟฟ้ามันก็มีในหลายๆราคานะคะแล้วก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือสั่งออนไลน์หรืออะไรก็ได้หรือร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วๆไปก็ได้นะคะเพื่อนๆก็ หาใช้ที่มันถูกกับเรานะคะแล้วก็คือโดยเฉพาะคนที่ โดยเฉพาะคนมองไม่เห็นนะคะอย่างแมวเหมียวก็ เลือก ยี่ห้อที่ มีตัดไฟมี ตัดไฟอัตโนมัติหรือว่ามี คือก่อนที่เราจะซื้อเราก็ต้องศึกษาเรื่องกำลังของเขานะคะว่ากี่วัตต์อะไรแบบนี้นะคะก็ สามารถใช้ปลั๊กแบบไหนได้บ้างอะไรแบบนี้นะคะก็คือ คือแมวเหมียวจะใช้ของพวกนี้เนี่ยก็คือแมวเหมียวจะซื้อปลั๊กมาอันนึงเป็นเป็นเหมือนเป็นเป็นปลั๊กยี่ห้อ เป็นเป็นปลั๊กแบบสายใหญ่ๆเลยนะคะก็มันจะได้แล้วก็ลอง ศึกษาดูหรือสอบถามคนขายดูว่ามันสามารถเสียบกับพวกไมโครเวฟหรือกระทะไฟฟ้าอะไรได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันใช้กำลังไฟฟ้าสูงแล้วเราก็เพื่อความปลอดภัยนะคะเราใช้แมวเหมียวก็จะใช้ปลั๊กที่มันเป็นมีสวิตช์ปิดเปิดนะคะ ก็เพื่อเราจะได้ไม่ต้องถูกอันตรายจากการ ถูกไฟดูดอะไรแบบนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวในคลิปหน้านะคะก็เพื่อนๆก็คงจะได้เจอเมนูต่างๆที่แมวเหมียวจะได้ทำจาก ของสิ่งเหล่านี้นะคะก็วันนี้แมวเหมียวก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ฝาก ติดตามรับชมกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ